อันวยโยคาวาจอรทั้งหลาย <c oughs> สำหรับคืนนี้ก็มาซักซ้อมกันเรื่องของมประโสดาบันต่อไปคือการที่จะปฏิบัติเข้าถึงความเป็นประโสดาบันนั้นก็ได้กล่าวมาแล้วว่าถ้าหากว่าเป็นมีใสไของรพระท่านพุทธจริตอันนี้เป็นของไม่ยาก เพราะเป็นความเข้าใจง่ายๆเป็นแต่เพียงบอกว่าท่านจงมีความพอใจเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในประธรรมเคารพในประสงค์ด้วยเหตุผลไม่ใช่แต่สักแต่ว่าจะยอมรับนับถือด้วยอธิโมกข์ศรัทธาใครเขาบอกว่าดีก็ดีตามเขาไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแบบนี้ใช้ไม่ได้ แด้ก็บอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าดีดียังไงเรามานั่งพิจารณาความดีของท่านดู <c oughs> นั่นดีจริงตามนั้นไหมถ้าดีจริงตามนั้นเราก็ยอมรับนับถือสำหรับพระธรรมสำหรับพระสงฆ์ศีลเช่นเดียวกันใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาสำหรับท่านที่มีพุทธจริตจิตประกอบด้วยความเฉลียวฉลาดท่านบนนี้ไม่ต้องอธิบายมาก นี่สำหรับท่านที่มีใจริดอื่นเราก็ต้องคุยกันมากสักหน่อยก <c oughs> <c oughs> ็ทั้งนี้ไม่ได้โทษว่าท่านทั้งหลายจะเป็นคนโง่ความจริงถ้าว่าท่านทั้งหลายโง่จริงๆท่านก็ไม่ยอมเข้ามาปฏิบัติพระทำคำสั่งสอนเขอาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าความจริงพวกท่านก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้วแต่ถ้าว่า อาจจะฉลาดไม่ละเอียดพอก็ได้ที่ต้องพูดมากอย่างนี้ก็กันเข้าไว้ไม่ใช่อย่าคิดว่าพอพูดให้ฟังท่านทั้งหลายไม่เข้าใจที่พูดอย่างนี้เป็นเพียงกันไว้เผื่อว่าท่านจะไม่เข้าใจเ่ืาอท่านทหลายผู้รับฟังเข้าใจกันมาแล้วก็ต้องขออภัยด้วย คิดว่าเป็นการช่วยสงเคราะห์บุคคลที่ยังไม่เข้าใจตอนนี้มาถึงด้านในด้านการปฏิบัติทึงความดีของจิตเพื่อจะเข้าถึงความเป็นมาโสดาบันก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่ามรรคแปดมรรคแปลว่าหนทางมรรคท่านบอกว่ามีองค์แปด คือว่าองค์เป็นเครื่องต,ตรัสรู้เข้าถึงความดีหรือทางที่เป็นการเข้าถึงความดีมีแปดอย่างหนึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคำว่าเห็นชอบในที่นี้เรียกว่าเห็นอริยสัจสี่ได้แก่เห็นว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ แล้วสิ่งที่จะทําให้เราเป็นทุกข์ก็ได้กับเป็นได้กับตัณหาคือความทยานอยากถ้าเราจะดับทุกข์ได้เราก็ต้องดับตัณหาเมื่อดับทุกข์ได้แล้วกิิยาที่จะพึงเข้าดับทุกข์ให้ได้ก็ได้กัมรรคได้ก่ศสินสมาธิปัญญา <c oughs> นี่ท่านว่าว่าอย่างนี้รู้สึกว่าจะสูงเกินไปสําหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมัครโสดาปฏิผลสําหรับประโสดาปฏิผลผมมีความเข้าใจว่าสัมมาทิฏฐิตัวนี้เอเป็นตัวปัญญาที่เรียกว่าปัญญาเห็นชอบก็หมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณาคุณพระรัตนตรัยท,ทั้งสามรายการ พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพิจารณาความดีของพระธรรมพิจารณาความดีของพระอริยสงฆ์ว่าท่านดีจริงไหมแล้วก็มาพิจารณาคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกกันว่าสกาญทิิฐีที่รพระพุทธโสดาบันเข้าถึงจุดอ่อนละก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงอันนี้จริงไหมสัมมาทิฏฐิใช้ตัวปัญญาตัวนี้เข้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าความตายมันเป็นของเที่ยงจริงๆชีวิตของคนไม่เที่ยงเพราะมันมีความเสื่อมแล้วก็มีการสลายตัวไปในสุดถ้าชีวิตมันเที่ยงความตายมันก็ต้องไม่เที่ยง แล้วคนเกิดมาแล้วไม่รู้จักตายที่อย่างเดียวท้เจ้าความตายมาจากไหนแต่ด้ว่าที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าคนและสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นเราก็จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดมาก่อนหน้าเราเท่าไรตายไปไม่เมเหลือแล้วปูป่บูญาตาทวดญาติผู้ใหญ่ของเราและบุคคลที่มีความสําคัญในประวัติศาสตร์ เราได้ยิงกันได้ชื่อแล้วก็มีส่วนใหญ่แม้แต่ชื่อก็ไม่ปรากฏเป็นนว่าท่านหลายเหล่านั้นตายหมดตายแม้แต่ร่างกายก็ตายชื่อก็ตายนี่ถ้าเราใช้ปัญญาตัวนี้เราเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวจริงเราก็มีความไม่ประมาทในชีวิต มีจิตคิดยว่าถ้าเราจะตายก็ต้องตายอย่างคนดีเมื่ออยู่อยู่อย่างคนดีคือคนมีศีลมีธรรมเป็นคนมีพรมีหัรศีย่อมเป็นที่รักของบุคคลใสัตว์ทั่วไปเมื่อเวลาเราอยู่เราก็มีความสบายใจเพราะเรามีมิตรมากมีเพื่อนมากเมื่อความสุขใจในสมัยที่มีชีวิตมีอยู่ตายไปแล้วแล้วก็มีความสุข ว่าจิตใจเมื่อเป็นมนุษย์มันเป็นความสุขไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตาคนสงสารมีแต่เพื่อนหาศัตรูไม่ได้จิตใจก็มีความสุขและนี่เมื่อถ้าหากว่าตายไปแล้วไอ้ใจดวงนี้เนะี่ยมันไปสู่ภพสู่ชาติถ้ามันสุขไปจากโลกนี้ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็สุขเพราะมันก็แบกความสุขไปด้วยนี่สัมมาทิฏฐิตัวนี้ จึงมีปัญญาเข้าประหัตประหารโลภความโลภเห็นว่าความโลภก,การยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเป็นปัจจัยให้เกิดโทษคือมีเสร็จไปมีศัตรูละตัวนี้เสียหันหน้ามาให้ทานแทนให้ทานการสงเคราะห์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขคือมีเพื่อนมากมีคนรักมาก แล้วเราก็เห็นโทษถ,ถึงความโกรธความเจ็บบาดว่ามันเป็นของไม่ดีสู้เราเจริญพรม,มีหารสี่จิตใจชุ่มเชื่อไม่ได้เรามีความสุขและเราก็ไม่เมาในชีวิตโดยที่เราจะคิดว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มันมีอยู่มันจะต้องอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยไม่เป็นเช่นนั้นความจริงเรากับมันต้องพัดพรากจากกันแน่ ถ้ามันไม่พลัดก,กับเรานในใสมัยที่มีชีวิตอยู่มันก็พลัดก,กับเราในสมัยที่เราตายไปแล้วยังไงยังไงมันกับเราก็ต้องตายจากกันต้องพัดพรากจากกันนี่จัดว่าเป็นสมาธิฐิตัวตน้นที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านดีเข้าถึงความเป็นบโสนดาบันได้ต้องทรงอารมณ์นี้เป็นอันดับแรกหนึ่ง โดยการดีสองสัมมาสังกัปปะท่านกล่าวว่าดำริชอบคือท่านอธิบายไปว่าดำริจะออกจากกามมาคณหนึ่งดำริในอันที่จะไม่พยายามหนึ่งดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่งอันนี้ตรงชัดคำว่าดำริมาเรื่งความคิด เราคิดไว้เสมอว่าการมคุณเป็นโทษคำคำว่ากามคุณนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการเสพกามในฐานะระหว่างสตรีกับผู้ชายบุหรุษกับสตรีเสมอไปคําว่ากรมแปลว่าความใคร่อยากจะได้โนนอยากจะได้นีอยากจะได้นั่นอยากจะมีสามีอยากจะมีภรรยาอยากจะมีบุตร ไอตัวอยากอยากแบบนี้นี่มันสร้างความทุกข์ยากมากเท่าไรเหนื่อยมากเท่านั้นเพราะจะต้องตะเกียรแต่กายหาสิ่งที่เราอยากมาให้ได้ฉานก็เลยคิดว่าถ้าเราจะปล่อยให้มันอยากแบบนี้ตลอดไปเราก็จะมีแต่ความทุกข์เราก็ลดความอยากคืออยากจำกัดอยากหามาได้ด้วยสัมมาชีวะและต้านกำลัง ไม่ถ้าเยอะที่ยางก้าวไกลเกินไปมีทุนอยู่ร้อยบาทถ้าไปเริ่มดำเนินกิจการงานแสนบาทมันก็หนักอยู่ถ้าแล้ก็พิจรารณาก่อนว่าสิ่งใดถ้ามันไม่เกินมีสายของเราไม่ทำใจให้ลำบากไม่ไดเกียวกกายมากเกินไปแเราปฏิบัติตามนั้นได้น้อยใช้น้อยแต่ก็มีความสุขใจ ไม่ต้องไปห่วงใยว่าเจ้านี่จะมาทวงมาถามจะถูกฟ้องล่องล้มละลายใจก็เป็นสุขอีกอนหนึ่งท่านบอกว่าดำํำริในอันที่จะไม่พยาบามถือไม่จองล้างจองผานคิดว่าการพยาบามการจองล้างจองผานมันเป็นภัยสร้างความร้าร้อนให้เกิดขึ้นกับจิต ว่าอะไรเพื่อคนนี้เราคิดจะฆ่าจะทาร้ายเขาเนี่ยเขายังไม่ทันจะรู้ตัวตเมื่อกขณะที่เราคิดอยากจะฆ่าเขาอยากจะทําลายเขาใจเริ่มไม่สบายแล้วบางทีก็กินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับเพราะความโกรธความเยียบาทมันเผาใจคิดว่าเราจะวางแผนแบบไหนจึงจะทําร้ายเขาได้ ลึกลังแกล้งเขาวินาศไปได้ใจมันไม่เป็นสุขกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ความจริงบุคคลที่เขากําลังถูกเราคิดว่าจะทร้ายเขายังไม่รู้เขายังมีความอุนะ่นหนาเขามีความสุกกายสุขใจรื่นเริงบันเทิงใจแต่เราเองกับเกิดความไม่สบายใจเกิดความร้อนใจไม่สบายใจขึ้นมาความเล่าร้อนมันก็เผาใจ ถ้าว่าเราไปทําร้ายเขาได้จริงๆเราจะปลอดภัยหรือมันก็ไม่แน่เมื่อบุคคลนั้นเขาถูกฆ่าตายเขาญาติของเขายังมีเพื่อนของเขายังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายยังมีคงจะไม่ปล่อยให้เราลอยลอยนวนไปไปอย่างมีความสุข นี่เป็นอนุว่าความโกรธความยมบัดเป็นปัจจัยให้เกิดศัตรูเป็นแนวทางนํามาซึ่งความเรา่เรารา้อนเราไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการเราก็เข้าไปหันเข้าไปใช้พรหมีหารสีแทนเป็นการบรรเทาความพยาบาทบันี่ข้อต่อไปท่านบอกว่าลัมริในอันที่จะไม่เบียดเบียนเราคิดไม่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าการเบียดเบียนเขามันเป็นขอไม่ดี สู้เรามาคิดการช่วยสงเคราะห์ดีกว่าเบียดเบียงเขาเป็นการสร้างศัตรูสร้างความร้่าร้อนถ้าเราสงเคราะห์เขาเราก็มีความสุขเราเป็นที่รักของคนที่ได้รับการสงเคราะห์เราก็มีความสมบายกายสบายใจจะไปที่ไหนก็มีความสุขมีเพื่อนมากหาศัตรูไม่ได้นี่เป็นอันว่าความดีอันนี้เราต้องทํา ขอ,อดีสามต้งกล่าวว่าสัมมาวาจาเจนจาชอบเว้นจากวจีทุจริตสีบริการคือไม่กล่าวคำามสาวาดได้แ่วาจาที่ไม่จริงไม่ใช่วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันไม่ใช่วาจาหยาบคายที่เป็นเครื่องเสียเทนใจ ไม่ใช้วาจาที่ไร้ประโยชน์คือพูดแล้วไม่มีประโยชน์ที่เรียกว่าเพอ้อเจอเหลวไหลอันนี้ถ้าเราทําได้ก็เป็นปบัจ,จัยของความสุขใจพย่อมเป็นที่ที่รักของบุคคลผู้สนดับก็ดีสีด้งกล่าวว่าสมากรรมตะทําการงานชอบคือเว้นจาการทุจริตได้การทุจริตทางกาย ว่าโกงงานเขาเขาใช้ใทํางานหนึ่งวันแล้วใช้ก็จะให้ใช้แรงงานว่าเธอต้องทําวันละสามกิโลทำน้ําหนักให้ได้แล้วก็โกงแรงงานได้ทำไม่ถึงบ้างเดี๋ยวทุจริตทางกายแต่ก่อนนี่กายจะทุจริตใจมันก็ทุจริตก่อนเพราะใจมันสั่งแล้วก็ไม่กล่าววาจาที่ไร้ความจริงคือทุจริตทางวาจา ถ้าจะพูดกันจริงๆก็เรียกว่าการงานที่เราทําทุกอย่างจงเป็นการงานที่ไม่มีโทษถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ทํางานตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งนายจ้างสั่งให้ทําอย่างไหนถ้าไม่เกินความสามารถเราทําทํานั้นั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเงินเดือนของที่เราจะรับเขาให้เต็มงานเราก็ทํางานของเราให้เต็ม ก็ต้องถือว่างานชิ้นนั้นเป็นงานของเราไม่ใช่งานขคนในจ้างตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้เงินค่าจ้างเพราะการทํางานารเีเร้อนเก่งการงานที่ชอบกรหไมยความกิการงานทุกอย่างที่เราจะสร้างมันขึ้นก็ต้องทำาปรแเภที่เรียกว่าไม่เป็นการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลอื่นการเบียดเบียนตนมองยาก อเอาเบียดเบียนคนอื่นก็แล้วกันคืออย่าลุกที่อย่าลุกทางเจอโกงเงินอย่าโกงทองเขาจะทําการทุจริตคิดไม่ชอบการงานที่เราเราทําจงอย่าเอาชีวิตของบุคคลอื่นมาเข้ามาเลียงชีวิตเราอย่าขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเอามาเป็นทรัพย์สินของเรา และก็จงอย่าใช้ความรักนอกประเภทที่เรียกว่ายื้อแย่งทำลายความรักของคนอื่นคนรักเขาพวกคนอื่นอย่าใช้วาจาเป็นเหตุทำลายความสุขของคนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าการงานชอบมันก็ไปลงกับไปสัมมาวายามะเขาอีกมันก็ต้องเนื่องถึงกัน ตอนนี้มักที่หาท่านบอกว่าสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบคือเลี้ยงชีคือท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ผิดแบบไหนแล้วมันถึงจะผิดก็ <c oughs> แบบที่เราหาความสุขใส่ตัวเราแต่ว่าเอาความทุกข์ไปให้คนอื่นแบบไหนก็ได้แบบฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัว โมเมบอกว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์นี่ตั้งกันขึ้นมาเองทั้งนั้นถ้าสัตว์ทุกตัวมันก็ต้องการเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เวลาเห็นมนุษย์เข้ามันก็ต้องวิ่งมาหาให้กินมันมีความจริงสัตว์ทุกประเภทก็มีความรักชีวิตขณะที่เราจะเข้าไปจับมันมันวิ่งหนี ถ้าเราคิดอย่างนั้นว่าสัตว์เป็นอาหารของบุคคลก็ผิดอย่างนี้เรียกว่าเลี้ยงชีวิตในทางที่ไม่ชอบนี่การประกอบชีวประกอบกิจการงานเพื่อทรงชีวิตอยู่ให้เป็นบริความซื่อสัตย์สุจริตไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมายรวมทั้งสี่รายก,การนี้ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน แต่อย่าหากินดูก่อนว่านี่เราละเมิดศีลหรือเปล่าถ้าเป็นการละเมิดศีลเราไม่ทําถ้าไม่ละเมิดศีลเป็นการละเมิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าเป็นการละเมิดกฎหมายเราไม่ทําถ้าหาก็ไม่ละเมิดกฎหมายแต่ว่าละเมิดประเพณีหรือเปล่าถ้าละเมิดประเพณีเราก็ไม่ทํา ถ้าไม่ละเมิดประเพณีขัดต่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าขัดจะขับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่ประกอบทำแปลเจนิตีเียกว่าไม่ขัดต่อศีลไม่ขัดต่อธรรมไม่ขัดต่อกฎหมายของบ้านเมืองและก็ไม่ขัดต่อประเพณีนิยม อย่างนี้เรียกว่าสัมมาชีวะเรียงชีวิตชอบนี่สำหรับมรรคข้อที่หกได้ก็สัมมาวายามะมีความเพียรชอบืีรวมความมาเพียรละความชั่วประพฤติความดีก็ด้แก่เพียรคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องตายก่อนจะตายเมื่อเราเป็นคนก็ต้องเป็นคนดี เมื่อเป็นผีเราก็จะต้องเป็นผีดีคนดีก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีศีลห้าบริสุทธิ์แล้วก็มีการให้ทานเป็นปกติไม่เบียดเบียนกับคนอื่นไม่เมาในชีวิตจริงเกินไปนี่อย่างนี้เรียกมีความเพียรชอบเพยียรต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่จะขัดขวางในระหว่างที่เราทำความดี <c oughs> เมเพียนแบบไหนเป็นพระเป็นเนนก็ดูพระธรรมวินยัยครบถ้วนนักศึกษาสัจธรรมรคือคําสั่งสอนขององค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธจเจ้ากิดมีอธิศ,รรศ,รรศินสิขามีศินบริสุทธิ์ยิ่งอธิจิตสิขาส่งสมาธิให้ทรงตัวอธิปัญญาสิขาใช้ปัญญาพิจารณาท่านให้รู้เท่าตามความเป็นจริง,งข,มวมวมวของขันห้าไม่มัวเมาขันห้าเป็นสําคัญ อย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบนีกมักที่เจเตเงกล่าวว่าสัมมาสติระลึกชอบในแบบท่นานบอกระลึกถึงมหาสติประธานสีแตอนนี้เราพูดกันเรื่องประโสดาบันแล้วก็นึกไว้เสมอว่าหนึ่งเราจะต้องมีความตายแน่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายไปได้ สองเราคิดถึงความดีของ,ของ,ของพระรัตนตรยัยทังสามรายการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะเนียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติแปลนุสติทั้งสามรายการในสามเรานึกถึงศีลทุศิกข้าหมดกำหนดไว้ว่าเราจะไม่ยอมละเ,เมิดศีลไดขาดตามหลักการของพระโสดาบัน แปะสัมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบนี่หมายความว่าตั้งใจไว้ว่าอารมณ์ใดที่องค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสตร์สนดาสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าทรงสอนในแนวทางที่บุคคลยังเข้าถึงความเป็นประโสดาบันอารมณ์นั้นจะไม่ยอมให้คลาดจากจิตของเราใช้ใช้จิตคิดพิจารณาไว้เสมอระมัดระวังไว้เสมอ มีอะไรบ้าง่ะหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์สองนึกถึงพระพุทธเจา้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์นึกถึงศีลให้บริสุทธิ์ <c oughs> และก็นึกถึงอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าความเกิดเป็นทุกอย่างนี้เราไม่มีความต้องการความเกิดมันอีกรือว่าความเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสําหรับเราต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดเพื่อแก่ ความเกิดเพื่อความป่วยไข้ไม่สบายความเกิดเพื่อการพัดพลาดจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตายจะไม่มีสำหรับเราอารมณ์ของเราตั้งไว้โดยเฉพาะอย่างเดียวคือพระนิพพานนี่แหละบรรดาท่านพโยคาไวจรทั้งหลายคำดีมบายเพื่อประสดาบันแต่ว่ากันไปว่ากันมาเกิดเลี้ยวลงจุดสามจุดคือมรณานุสติกรรมทาน พุทธานุสติกรรมฐา,านธรรมานุสติกรรมฐา,านสังขานุสติกรรมฐา,านศีลานุสติกรรมฐา,านจาคานุสติกรรมฐา,านและก็อุปสม,มานุสติกรรมฐานเพียงเท่านีน้แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททรงได้ท่านก็เป็นประโสดาบันสำหรับวันนี้มองดูลาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดซิกแล้วการที่จะพูดกัน แต่ความจริงพูดมากเกินไปก็ไร้ประโยชน์จําไม่ได้ขอให้มันดาพระโยคาวจรทั้งหลายพยายามทรงกําลังใจไว้ในลักษณะของมรรคแบบเบริการให้ทรงอยู่ในกําลังจิตของท่านตลอดการตลอดสมัยผลที่ท่านจะพึงได้นั่นก็คืออริยมรรคอริยผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลเบรมศสสัดาทรงแนะนําไว้ แล้วต่อที่นี้ไปเขามรรดาทุกท่านทรงกําลังใจให้เป็นปกติจะนั่งอยู่ในลักษณะไหนก็ได้จะนอนอยู่ในลักษณะไหนก็ได้หรือจะเดินจงกรมก็ได้เดินจงกรมก็คิดไปตามนี้หรือว่าจะยืนเฉยๆก็ได้ตามอธัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี